ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ มหาเฮง พาม่วนครับผมเอามื้อนี้พามาตามตัวเลขแนวทางพ่อพ่อแม่พี่น้องครับผม ของไผ เซียนฟ้าปิ้นพี่น้อง เนาะเซียนฟ้าปิ้นครับผมงวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนครับผม เนาะ อดบ่ไหวพี่น้อง อ่า ว่า อ่าจะปล่อยอยู่ เนาะเอมินโทษหาว่าพ่อจะปล่อยไหมงวดนี้ อ่า บ่ปล่อยมาสั่นพี่น้องเอาไปรวด เนาะเอาเป็นตั้งไหนรอติดตามไปรับชมรับฟังน้ำกันสำหรับงวดนี้พี่น้องอ่าเพิ่นจะฟันตัวใดรอดไปพร้อมๆกันครับอ้าวสวัสดีครับผม อ้าวเป้
สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนก็ได้
อ้าว
มันผิดมันพลาดไปก็อย่าว่ากันเด้อ
เออมาแล้วมาแล้วเซียนฟ้าปิ้นมาแล้วพี่น้อง
เออ เออมันก็มีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
<laughs> ธรรมดาเป็นว่า
ให้เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เออให้เป็นแนวทาง
อ่า
ไปพิจารณาเบิ่งเอาว่ามันสิเป็นเหมาะเป็นตาลงทุนหรือว่าเป็นตาลงทุนกะ
อ่า อ่า
ใส่ดุลพินิจเอาเด้อพี่น้อง
อ่าใส่
น่า
ใส่ดุลพินิจเอาพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพร้อม
เออ
เนาะ
เออ
อ่าเพราะว่า
แม่นมันต้องจังซั่นล่ะ
เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเฮาคาดว่ามันจะมาตัวนี้จังซี่เนาะพ่อเนาะ
เออมันคาดว่ามันสิมามันก็บ่มามันก็จักสิว่าจังไดเนาะ
อ่า อ่า อ่าบางงวดก็เข้าสามตัว
เฮาก็บ่ได้ เออบางเทื่อมันก็แล้วแต่มันเป็นจังหวะมันแล้วแต่โชคต่อดวงเฮาคือกันของมันนี่ก็ได้พี่น้อง
อืม โอ้ เอาครับผม เอา
บัดดวงเฮามันเข้ามันก็เข้าสามตัวบัดดวงมันบ่เข้ามันก็หลุด
อ่าธรรมดา
ตามหลักการของมันนั่นล่ะ
ครับผม
บ่มีผู้ใดดอกให้ถือทุกงวด
อ่าครับผมใช่ครับผม
มันก็ มันก็มีหมองหลุดถือคือกันน่ะแม่นบ่
อ่า ครับผม
เอองวดนี้มันก็มีอยู่แค่บ่หลายดอกเลขสามตัวสามคู่เออสองสองชุดเลขสามตัวสองชุดเด้อพี่น้อง
อ่า อ่า งวดนี้ยังเป็นชุดเก่าบ่พ่อหรือว่าเป็นชุดอ่า ใหม่มา
ว่า สูตรสูตรเก่าครับสูตรเข้าสูตรเดิม
อ่า
สูตรเข้าสูตรวัดนั่นละหมดไปไสดอก
ป ปกติก็เคยหลุดแม่นบ่พ่อ
ว้ายมันก็สิบ่หลุดมันบ่เป็นไปบ่ได้ดอกครับเอ้ย
อ่า
<laughs> มันบางแห้งๆมันก็หลุดโลดเด้อสิบอกให้
มัน มันจะงวดซ้อนแล้วก็พ่อ
แต่มันเว้าตามหลักแต่มันมันบ่หลุดมันก็ห่วยก็เขา ยี่สิบพุ่นแล้ว
อ่า
ยังก็มาหลุดงวดมันออกหกสองนี่แหละพี่น้องก็มาหลุดต่ออีกสี่สี่แต่มันบ่มีคนซื้อได้ดอกเลขสี่สี่นั่นอาจารย์ได้ก็บ่มีคนเอาได้จักคนดอก
เออ อ่าอ่าอ่าเอาธรรมดาครับผมมันถือว่า
อืม
มาเหนือเมฆอยู่เนาะพ่อเนาะ
ห่วย
เออ
โอ้ยบ่ได้บอกว่าตังสามเก้ามันเอาไปออกสี่ศูนย์บัด
เออ เออ
สี่ศูนย์ก็ว่าว่าสี่ศูนย์มันก็ยังจะไปสี่แล้วอีกตัวนึงมาหั่นเนาะ
เออ เอานั่นนั่นแล้ว
โอ้ยจะสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยจะสิว่า
มัน มันปีนมันปีน
จะสิว่ากันเด้อ เอฟ ซี สิเบิ่งทาง YouTube เด้อ
อ่าอย่าว่ากัน
ของมื้อนี้มันก็มีของมีหลุดเนาะมาให้แม่นบ่
ครับผมแม่นพ่อ อ่า
อืมแต่พระเพิ่นเก่งๆเพิ่นก็ยังหลุดคือกันเนาะจะว่าจังได
เออ ครับผม แต่ว่า
เนี่ยมางวดนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีแนวฝากอยู่
อืม อืม
ทั้งบนทั้งล่างอยู่นำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดบ่หลายคู่ดอกบนก็สามคู่ก็อยู่ในกันนี่ละ
อ่า อ่า บนล่างอยู่ด้วยกันให้พิจารณาเอา
อยู่นำ แม่นอยู่นี่เอออยู่ให้พิจารณาเอาบนล่างก็อยู่นำกันนี่ละ
อ่า
บ่ไปไสดอกมันก็กลุ่มเดียวนี่ละ
โอ้
ดึงออกมาจากสามตัว
อ่า
เออดึงออกมาจากสามตัวกับมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเบิด
พ่อมีโอกาสได้ฝันไป
มันก็เสี่ยงอยู่แต่มันก็แต่งิดแต่งิดอยู่ดอกก็คือแน่อยู่
หืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เอาเอาเปอร์เซ็นต์ไว้ต่ำๆซ้ำนี่สิก่อนจะไปให้เปอร์เซ็นต์สูงได้มันสิฟู
เออ
ให้เปอร์เซ็นต์หลายๆมันสิดังอีกเอ้ยเจ้าเนาะ
<laughs> เออ
มันสิออกค่อยๆแน่ก็บ่ออกหกสามเก้าก็ได้
เออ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 
คือมันออกตัวนี้มันจังจะมืออันนั้นมันเอฟซีนี่ก็จะถือทั่วแผ่นดินได้วะ
อืม
มันควันดีมันสิออกได้หรอเนาะ
อ่า
อ่าแก่มือไว้พี่น้อง
เอา
มันต้องมีมือหนึ่งของเฮาตัวไหนละ
อ่าเอา
อย่าไปท้อแท้มัน
สองสามงวดที่ผ่านมาก็เฮ็ดให้เห็นแล้วเนาะเนาะพ่อเนาะ
เออสองสามงวด
อืม
ห่วยว่ามันสองสามงวดไหม
อ่าเอาส
มันก็ไล่มาแต่สี่หนึ่งคนได้
สามตัวตรงๆแล้วพ่อ
อืมมันก็ไล่มามันก็มาสุดแค่นี่ละอ๋อคันเลขเบิ้ลเขาย่อมแพ้โลด
อืม โอ้แมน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 
คันว่ามันเบิ้ลเนี่ยเขาย่อมแพ้คันมันเบิ้ลนาเขาใช้บ่ย่านนี่ละวันเนี่ยแต่มาเบิ้ลท้ายนี่เขายุดย่านโลด
อืม
มันก็เป็นแต่มันเบิ้ลอีดีนั่นแหละเนาะ
อ่ะ
มาบานนี้
โอ้
เตรียมเขียน
อ่า
เลขสามตัวสองคู่เด้อสองชุด
โอ้
เอาผู้ใดจะเอาไปซื้อแอปเป๋าตังก็เอาไปพี่น้อง
อ่าเฝ้าไปหาไว้
เออเปิดเบิ่งในแอปเป๋าตังฉบับละแปดสิบบาทนะฮะมันมัน
ครับผม
อ้าวตัวแรกคือสามสามเจ็ด
โอ้
มาแล้วสามสามเจ็ดเข้ามาในสูตรแล้วเรียบร้อย
อืม
อ้าวตัวที่สองคือหนึ่งแปดสามบานที่ตัดสองตัวให้แล้วมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะพี่น้องทั้งข้างล่างข้างบน
อ่า
อ่าแปดสาม
ครับผม
แปดหนึ่ง สามหนึ่ง
อืม
นี่แหละครับอยู่ในแสงนี่ แต่อีกตัวคู่แรกสามตัวชุดแรกนั่นกันผู้ใดสิไปตัดก็ตัดได้ด้วยพี่น้อง ตัดเอา
อ่า ก็สาม
เล่นไปเพราะหอมปากหอมคอสะก้อนงวดนี่ก็ได้
ก็สามสามกับสามเจ็ดนั่นบ่พอ
เออก็ตัดเอาซ้ำนั่นเจ้าเจ้าบ่ต้องตัดเริ่มเอฟมิน
ครับ
ให้พี่น้องคนเอาไปตัดเอาเองตัดเขาตัดให้แล้วซ้ำนี่ละ
โอ้ โอ้ โอ้
บ่ต้องไปตัดเอาตัวนั้นเนี่ยถ้าคนจะเอาไปตัดเอาเอง
อืม ครับ อืม
ส่วนบานวงกลมให้แล้ววันนี้วงกลมเลยได้หมดนี่บ่ได้รอแล้ว
โอ้ บ่ อ่า
บ่รอแล้วแปดสาม
ปะโท เน้นให้เลยตัวนี้พ่อ
เออตัวร่องคือแปดหนึ่ง
อืม
พี่น้องให้สังเกตเบิ่งเลขหนึ่งแปดสามนะพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งดีๆ
เออ โอ้
สังเกตดีๆมันมีอะไรมั่งอยู่ในนั้น
โอ้
<laughs> คือว่าเขาก็บอกเด้อ
มันมีหยังพ่อ
สังเกตดีๆมันมีเอาโอ้ยน้องนี่ก็จะให้บอกแฟนในตอน
เอามันก็
อ๋อจะให้แฟนนะครับเลขแปดมันคือเลขน้องสามมันคือเลขน้องกับมึงสองตอน
เอามันก็สิบ่
บอกคำนี้ละบอกเขาเข้าคำนี้ละ
โอ้
มันว่าทรงมันคือกันอยู่เด้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อแอดมินแต่เบิ่งเอาว่ามันสังเกตเบิ่งว่ามันจะดีละ
ตัวแทนกันจังซี่บ่พ่อ
แม่นมันก็เป็นตัวแทนกันได้ ถ้ามันออกหนึ่งแปดแปดมันสิผิดไผแล้วบัดน้องสิถามแนว
อืม โอ้ โอ้แม่น มันสิหนึ่งสามสามมันสิติ
มันสิผิดไผ ฉันมันสิออกอ่ะแม่นว่าล่ะเจ้าว่า
มันสิหนึ่งสามสามมันสิบ่พ่อ
เออมันก็เป็นไปสักหน่ะเนาะแต่ฉันบ่ต้องไปขยายให้เขาเจ้าเด้อให้เขาเจ้าพิจารณาเอาเอง
<laughs> ไอ้เขาเจ้านอนฟังนะพิจารณาเอา
เออให้เบิ่งเอาว่าเลขตัวนี้เขาบอกไปแล้วว่ามันมันมันเป็นแปลกๆแปดกับสามนี่มันมักมันบ่มานำกันหรอกแต่อาจจะ เป็นตัวคูมัน
ครับ
ห่วยมันออกสามแปดหนึ่งแปดแปดมันสิผิดไฟแล้วบัด
โอ้ มันเป็นไป
มันออกศูนย์สี่มันก็ยังออกให้เบิ่งอยู่นั่นดิ
อ่าก็ยังมีให้เห็นติ
เออมันก็ยังมีเห็นอยู่ ดังสามเก้าเอาไปออกสี่สี่เขาสั่นบ้า
เออ
ศูนย์อยู่ทั้งหน้าเฉยอีกสี่ศูนย์อยู่ไทยก็ว่าไทย
เออ อืม
อ๋ออันนี้เขาวงกลมให้ตัวเด่นคือแปดสาม
อ่า
ตัวเดียวตัวตัวนี้คือตัวเด่นแห้งที่สุด
โอ้
มันสิมานำกันบ่แปดสามเนี่ย ตัวรองมากคือแปดหนึ่งเด้อพี่น้อง
อ่า ครับผม
ตัวรองมากคือแปดหนึ่ง ตัวกันคือสามหนึ่งนะครับ
อ่า ก็ตัด
ตัวกันคือสามหนึ่ง
ก็ตัดในสามตัวนั่นแหละเนาะพ่อเนาะ
แม่นสามตัวนี้ขันมาก็ตามหลักการมันบ่ต้องกลับก็ได้
เฮ้
นอกกับนอกว่าบ่ต้องกลับก็ซื้อตรงๆเลยแต่ก็พูดเอามันต้องบ่เบิดหลาย
โอ้
บ่ต้องมาเบิดหลายเพราะว่าเลขตัว
ครับมันจะเดินดีคือคือที่ผ่านมามันก็ตรงๆนี้เนาะพ่อเนาะ
เออมันก็ตรงอยู่มันมันเข้ากันอะไรถ้านังเสียมันก็เฮากับพลิกกลับเฮาก็บ่ต้องกลับดอกมันสิเบิดหลายตัว
อ่าอ่า
มันสิเป็นหลายตัวเฮาก็คูณเอา
โอ
มัน้ไปซื้อลอตเตอรี่มันต้องสิเบิดหลายบาท
เออ
มันไปซื้อลอตเตอรี่มันต้องซื้อสองใบคนนี้บัดคันซื้อตัวกลับนำ
<laughs> โอ้ อ่ะ
เออคันไปเออคันนอกจากสิไปซื้อนะ เอ็ม สอง เอ็ม สาม เด้อพี่น้อง
โอ้หายากอยู่หรอกพ่อเอ้ย
เริ่มแล้วละเริ่มแล้วในกรุงเทพเขาปั่นป่วนกันแล้ว
อื
ในกรุงเทพเขาปั่นป่วนกันแล้วละ
ม
เอ็ม สอง เอ็ม สาม
อืม
แต่ก็พอเดี๋ยวนี้มันจังไดล่ะการละเล่นของตัวนี้คือสิยากอยู่ดอกพี่น้อง
อ่าอ่า
คนเฮาก็บ่เข้าใจเด้มันจักว่าเฮ็ดจังได๋มั่ว
บ่เข้าใจครับแต่ผมก็บ่เข้าใจ
เออแต่ผู้
เออ
คำนวณเลขออกมาแล้วจะไปซื้อ เอ็ม สอง เอ็ม สาม ก็มั่วคือกันบ่
อืม
พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องก็ผมก็เบิด วีซ่าผมได้ละแต่ก็บ่เบิดดอกวีซ่าก็ได้มันก็พอได้ผมมาอยู่ดอกแล้วมันก็เข้างวดนี้ละ
อ่า อ่า อ่ายามเขามันกับเขาคือกันเป็นเข่งคือกัน
เออยามเขามันก็เข้าคือกัน
อืม
อาจารย์ดังๆเพิ่นก็หลุดคือกันน่ะว่าคันออกเขาน่ะ
ครับผม อืมอืม อืม
แล้วผมว่าผมดังเติบมันก็ยังหลุดอยู่นะพี่น้อง
อืม โอ้ขึ้นเน้นให้ต้องวันเลยแม่นบ่พ่อชุดนี่
แม่นครับ
อ่ะ
ผู้ใดสิว่าแปดกับสามมันบ่มานำกันนี่ก็ระวังให้ดีๆเด้อมันสิเฮ็ดให้เห็น
อ่า ก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านที่พิจารณาเอา
แม่นแต่เลขแปดกับเลขสามนี่คันคัน คันเขาได้มาเนี่ยฟ้าฝ่าไว้ก็บ่อยู่เด้อพี่น้อง
โอ้
บ่ว่าคันในสูตรคันสูตรนี่คัน ตามหลักการเขาคันเคยได้มากันแล้วเขาสิแล่นเข้าหากันทันทีเลยเด้
อืม
นี่ล่ะจังว่า
อืม
ให้ สังเกตเบิ่งดี
ครับผม
พันเน้นๆคือแปดสามกับแปดหนึ่ง
โอ้
อ่านี่ละ
อ่า
มันก็บ่มีหยังหลายแต่ซ้ำนี่แหละครับเอาเอง
ครับ อ
ล่างก็อยู่ในสอืงตัวนั่นละบนก็อยู่ในสองตัวนั่นละ
มครับผม อ่าครับผม
เออก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อเอาแต่แถวล่างก็ ซื้อเอาเลี้ยงตัวรถบ่ต้องไปกลับมันสิเบิดหลายคันสิซื้อลอตเตอรี่นั่น
อื มครับผม อ่า
ก็ซื้อแปดสามแปดหนึ่งสามหนึ่งหันตัวซื้อเลี้ยงโตมาเลยเอาย่างระบายระบายระบายก็พอได้ปนอยู่ได้ก็ให้มันออกมาเนี่ย
อ่ามี ครับผม
ฮะ
อืม
แต่เขาว่ามันสิเป็นเนี่ยเป็นอยู่ได้แต่คู่หนึ่งอยู่นี่
หือ
เลขกลุ่มเลขสองตัวนี่มันสิเป็นอยู่คู่หนึ่งเด้
โอ้มันมันตีได้เฮอยู่วะเหรอ
มันเป็นเขาให้อยู่คู่หนึ่งอยู่
โอ้
มันมีมีเข่ามีร่างอยู่ละแม่ฝันเกี่ยวอ้ยู่ก็เห็นออกมาแล้วมันก็มาเกี่ยวมาของอยู่
โอ ครับผม อืม
มันก็ผมก็ใช้ว่าสิเป็น เพราะว่ามันแปดหนึ่งแปดหนึ่งกับแปดสามนี่มันสิชิงกันอยู่สองคู่นี่แหละ
ครับผม
เบิ่งเด้อคู่ใดสิเข้า
มาอ่าเอา
อ่า เอฟ ซี พากันพิจารณาเบิ่งแล้วเปิดยูทูบเบิ่ง
อ่าพิจารณาครับผม